ฮัลโหลค่ะ ทักทายพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกค่ะ ชาวยูทูบเบอร์ค่ะ อ่า ยายลมมาที่ร้านสุริยากาแฟเหมือนเดิมค่ะ ก็เลยมาเจอคุณนาอยู่ที่อ่าใต้สะพานตลาดภูนะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวจะมีห้องคาราโอเกะนะ
คาราโอเกะ
มีคาราโอเกะแล้วเดี๋ยววันไหน
ชื่อชื่อร้าน ตลาดภูโอเกะ
ตลาดภูโอเกะนะคะ อืม ใครอย่าลืมมา มาค่ะอุ้ยถูกมากเลย ราคาเดี๋ยวยายลมจะบอกทีหลังค่ะ ตอนนี้ก็คือ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนยายจะมารีวิวให้เบิกอีก ตอนนี้มาอยู่ที่ร้าน
ถ้ามาทานกาแฟที่นี่ก็ชม หลวงพ่อวัดปากน้ำ
ใช่ค่ะ หลวงพ่อด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อวัดปากน้ำค่ะ หลวงพ่อสดค่ะ
เรามากราบไหว้ได้ทุกวัน
อ่า ใช่ใช่ใช่ข้างบนก็จะมีเจดีย์ที่สวยงาม แล้วก็ถ้าใครน่ะ สะดวกก็มาทานกาแฟนะสุริยะ
นี่คลองบางหลวง
ค่ะ ตรงคลองบางหลวงนะคะ บรรยากาศดีดีเช้าเช้าบรรยากาศจะดีมากเลย บรรยากาศแบบสุดยอดถือว่าแบบโอเค แล้วกาแฟที่นี่ก็ราคาแบบ อือหือโอเคเลยค่ะ ไม่แพงค่ะ ถูกมากเลยค่ะพี่น้อง ถูกมาก ถูกมาก ยายก็เลยมารีวิวให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวจะกลับกับกล้อง ของคาราโอเกะตรง
ที่ขาย ลาเต้นี่หลานเขา ลูกลูกของเฮียชัยเป็นลูกพี่ลูกน้อง
อืม อันนี้จะเป็นร้าน
ก็เลย
ค่ะ สุริยากาแฟ สุริยากาแฟจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เช้าเช้าอากาศดีมากเลยนะคะ อ่า เช้าเช้าอากาศดีมาก วันนี้เจอเจ้าของคาราโอเกะอยู่ตรงตลาดโพนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ บรรยากาศดี อากาศดีค่ะ โอ้ย มีไก่ด้วย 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 มีไก่ด้วยค่ะ